ครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Net NS TV อีกเช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นอีเวนต์เวล100ทุกตัวกันนะครับผมตัวละครที่ผมจะนำมาเล่นนั่นก็คือโอเด้งโอซิกิโอเด้งสายหมัดสีขาวนะครับผมเลือดเหลือหนึ่งอยู่ในธงแล้วไม่ตุยนะครับผมมาดูกันว่าในอีเวนต์นี้ผมจะตบนิกะไปทั้งหมดกี่ตัวหรือจะโดนนิกะตบและตายไปทั้งหมดกี่ตัวนะครับผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้ผมก็อยากเล่นมากๆเลยนะครับผมแต่ก็กว่าจะปั้นให้มันเล่นได้ก็มีตัวละครที่ค่าเลือดเหลือหนึ่งได้เยอะมากๆเลยนะครับผมก็เลยทำการ เอาตัวละครตัวเนี้ยมาเล่นในอีเวนต์นะครับผมเนื่องจากมันเป็นเวล100ไม่ต้องมี boost ไม่ต้องมีเหรียญนะครับผมวัดกันไปเลยว่าตัวละครตัวนี้มันจะโหดจริงๆไหมกับผู้เล่นระดับ เวล1นะครับผมมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูในเกมที่1กันเลยดีกว่านะครับผมไป มาดูในเกมที่1กันเลยนะครับผมกับโอชิกิโอชุโกะโอเด้งนะครับผมสายหมัดสีขาวนั้นว่าจะโหดจริงๆหรือเปล่าเวล100นะครับผมวัดระดับตัวละครไปเลยนะครับผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นสักเท่าไหร่นะฮะเป็นตัวละครที่ผมอยากได้เข้า ID หลักแต่ก็ไม่ได้นะครับผมเพิ่งมาได้เมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับผมก็อยากปั้นนะแต่ว่าปั้นไปก็เล่นไม่ได้นะครับผมทางนั้นเราก็เอามาเล่นในอีเวนต์เลยดีกว่านะครับผม จังหวะนี้มีชิริวอยู่ข้างหน้าและล่องหนมาแล้วก็จะทำการตีด็อกแดกด็อกแดกบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้อยู่ในธงนี้ยังโหดนะครับผมโอ้โหมาดีครับโอซิกิโอเด้งรู้จักโอ้โหเกมแรกก็จะ 5-0 เลยเหรอจะ 5-0 เลยเหรอจะโหดไปไหมครับผมโอ้โหดอได้เฉยเราก็ขออยู่ในธงก่อนแล้วกันขออยู่ในธงก่อนแล้วกันเฮ้ยโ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 ยเฮ้ยจบ 5-0 เลยเหรอโอ้นึกว่าจะจบ 5-0 เกือบแล้วเอาหายไปไหนละเอาอยู่นู่นเหรอจ๊ะอยู่นู่นเหรอจ๊ะอยู่นู่นเหรอจ๊ะ เก็บ ชิริวไป1ตัวนะครับผม เดี๋ยวเราจะอยู่ในธงก่อนนะเพราะว่าโอ้โหไม่อยากอยู่ในธงเลยอะ <laughs> แล้วก็จะเล่นอยู่แถวธงบ้านไว้นะครับผมแต่ว่าอยากเฉิดฉายอะแล้วก็มีเลือดอยู่ตรงหน้าเราจะไปเก็บเนื้อกันก่อนนะฮะจังหวะนี้ฝั่งเราก็ตึงซะเหลือเกินนะฮะผมอยากสายแสงบ้างขอสายแสงหน่อยนะครับผมเก็บไป2นะครับผมเก็บทั้งโอเด้งขาวแล้วก็จาบานะครับผมจังหวะนี้ทำการถอยออกมาก่อนเนื่องจากมันมั่วซั่วตัวหลีมากเลยนะฮะเรามาช่วย คิสรุเติมดึงธงกันดีกว่านะครับผมจังหวะนี้เราก็จะใช้ skill เข้าไปอีกรอบนะครับผมเก็บแฟรงกี้ไป1ตัวและทำการดอนหลบหนีนะฮะโอ้โห7วิ6 5 4 3 2 1ครับผมโอ้โหจบสกอร์ไปที่ 5-0 นะครับผมสำหรับเกมที่1ของเราก็บอกเลยว่าตึงเกินทีมผมอะตึงเกินตึงจัดนะฮะโอ้โห MVP ก็เป็นของโซโรนะครับผมชื่อโซโรนะฮะแต่ตัวละครเล่นเป็น เซเฟอร์นะครับผมอะไรกันครับเนี่ยนะฮะก็จบสกอร์ไปที่ 5-0 นะครับผมสำหรับ ID แสงสานะครับไปดูในเกมที่2กันเลยดีกว่า คลิปนี้ก็น่าจะความยาวก็จะได้ประมาณ5วิ6วินะเฮ้ยไม่ใช่5นาที6นาทีนะอาจจะไม่ยาวมากกลัวไม่มีคนดูนะครับผมมาครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ให้ช่อง Nest NS TV ด้วยนะครับผมจะ500 sub แล้วอีก20คนเท่านั้นนะฮะโอ้โหเมื่อกี้โดนอะไรวะโอ้โหโดนไอโอ้โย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 โอ้โหดุจังดุจังเลยโคบี้เอ๋ยเดี๋ยวนี้ดุนะเดี๋ยวนี้ดุนะครับผมเดี๋ยวนี้ดุนะครับผมขออยู่ในธงก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวตุยนะครับผมเดี๋ยวตุยเย่สบายดีเฮ่นะครับผมดึงธงไปก่อนแล้วกันจังหวะนี้นะครับผมแล้วก็ทำการพุ่งเข้าไปเพื่อเด้งเลือดเล็กน้อยนะครับผมจังหวะนี้ผมจะเปิดฮาคิสังเกตดอหลบหนึ่งทีนี้ดอหลบแล้วก็ตีธรรมดาเก็บโคบี้ไป1ตัวนะครับผมโอ้โหยังโหนะครับผมโอ้โหบอกแล้วเวลร้อยถ้าเวลร้อยเท่าๆกันก็ไม่มีใครสู้พี่ได้อะครับผมฝีมือมันต่างกันเกินนะฮะเดี๋ยวเรามาช่วยบิ๊กมัมเติมเกจเล็กน้อยนะฮะตรงกลาง
จังหวะนี้เราก็จะทำการเติมเกจไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม แต่เราค่อยไปเฉิดฉายที่หลังแพ้ชนะไม่สำคัญนะครับผมเราเน้นสะใจอย่างเดียวนะครับผมสำหรับ โอชิกิโอชุกุโอดิ้งนะครับผม <laughs> ชื่อโคตรยาวโอ้โห ขอไปด้วยเพิ่งกินข้าวอิ่มนะครับผมมา เรามาดูในเกมกันต่อนะครับผมปาบไปหนึ่งทีครับผมโอ้โหอยากเฉิดฉายหน่อยก็เลยปาบไปหนึ่งทีครับผมติดบูทแบบนี้แล้วดอหลบหนึ่งทีแล้วตีธรรมดาเก็บอาคาอีนุไปอีกหนึ่งตัวนะครับผม เก็บใครไปอีกหนึ่งตัวปะเก็บไปสองเลยนะเมื่อกี้เก็บไปสองสยองขวัญเลยนะครับผมเลือดพี่เหลือหนึ่งพี่ไม่ตุยครับพี่น้องพี่ไม่ตุย เอื้อมด้วยมาครับทุกคนแล้วไงต่อดอหลบหนึ่งทีนี้อย่างเท่อย่างเท่อย่างเท่ ไม่น่าเดินออกจากธงเลยโอ้จบละเดินออกจากธงเท่ากับตุยนะครับผมสำหรับโอเด้งของเราครับผมเกิดมาในอีกรอบ100 ล้านปีนะครับผมหลังจากนี้หินถล่มลงมาแล้วนะธงเราก็เป็นฝ่ายนำแต่ว่าธงสองที่อยู่ธงบ้านเรานั้นกำลังโดนดึงนะครับผมโหเป็นโคบี้ด้วยนะที่ดึงนะฮะ โอ้โหจังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ยังไงครับผมจังหวะนี้ยังไง ยังไงละครับผม ก็มาดิครับผมโอ้โห คนมั่วซั่วตัวหลีมากเลยดอนหลบหนึ่งทีได้ไหม ดอนหลบหนึ่งทีได้ไหมเก็บโซโลไปหนึ่งตัวนะครับผมโอ้โหติดสั่นติดสั่นอีกแล้วลืมว่ะ ตอนมาดึงมันจะติดสถานะสั่นนี่ว่ะโอ้โหจบละ คนมั่วมั่วจัดมั่วจัดนะฮะโคตรมั่วจัดเลยนะครับผมโอ้โห นี่เกี่ยวฝั่งเราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย โหดจัดเลยนะครับผมก็เกมนี้น่าจะแพ้นะครับผม 2-3 เลยนะก็ไม่ถือว่าแย่สักเท่าไหร่นะครับผมก็จบสกอร์ไปที่ 2-3 นะครับผมสำหรับเกมที่2ของเราแพ้1ชนะ1นะครับผมเจ้าๆกันไปนะครับผมสำหรับชิชิกิโอชุกุเอชิเกะโอเด้งนะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัวละครโอเด้งนะครับผมถ้าเกิดว่าเล่นในอีเวนต์ก็ถือว่ามันก็เล่นได้อยู่นะครับผมเพราะว่ามันไม่มีตัวที่ค่าเลือดเหลือหนึ่งได้แต่ถ้าเกิดเล่นในแรงนี่คือมัน มันเล่นไม่ได้นะครับผมเพราะว่าตัวค่าเหลือเลือดเหลือหนึ่งได้นี้ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มันสามารถผลักออกจากธงได้ค่อนข้างที่จะเยอะด้วย ก็เลยไม่เหมาะที่จะเอาไปลงแรงสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับคิสกิโอเด้งนะครับผมถ้าเกิดว่าผมอธิบายผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมมาเฉิดฉายเล็กๆน้อยๆนะครับผมแค่อยากเล่นเฉยๆนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดมีคลิปสุ่มอีกคลิปหน้าก็อาจจะมีแจก ID ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย